ก่อนที่เราจะเริ่มคลิปก่อนนะครับผมมีอะไรประกาศชี้แจงเล็กน้อยใช่นะครับ
Fuck you
ใช่ไหมครับไอเคใหม่
วันนี้คุณอยู่กับรายการ Black Lake นะครับยินดีต้อนรับสู่รายการของผม
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ วันนี้ครับวันนี้ก็ก่อนที่จะเข้าคลิปเนี่ยผมมีการโปรโมทกลุ่มนะครับ
โอเค
ซึ่งกลุ่ม Steam เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ผมเพิ่งเริ่มสร้างกันนะครับ กับมีแอดมินอยู่3คนนั่นก็คือผม Pattun พี่เค Airborne แล้วก็ใหม่ Beemy ครับ เอ๊ะเดี๋ยวแพนด้าไม่ใช่เหรอ
ว่าไม่ใช่แบบนี้
แพนด้าแพนด้าโอเคในกลุ่มนี้นะครับ ก็มีสมาชิกทั้งหมดแล้ว181 คนนะครับ ใครที่สนใจเข้ามาในกลุ่มนี้ก็สามารถเข้ามาได้นะครับ
โอ้
ยังไงก็เดี๋ยวผมก็จะฝากทิ้งลิงก์ไว้ในใต้ description นะครับ ใครจะกดดูนะครับ ก็ได้นะครับ
อยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้อีกนานไหม
ครับครับ
ผมก็มีธุระเหมือนกัน
อ๋อยังไงก็ทุกคนอย่าลืมกดไลค์เพจFacebook ผมด้วยนะครับ เพจนี้ก็เอาไว้ลงคลิปเหมือนกันนะ อย่าลืมติดตามผลงานในเพจ Facebook ผมด้วยนะครับ ยังไงก็ทุกคนก็
เลือดเลยครับแต่อัพอันติ
ทุกคนก็มึงกี่ครั้งแล้วแพท
<laughs> โอเคเอารอบสุดท้ายอีกเค
เอ้ยมึงไม่ต้อง มึงไม่ต้องเล่า
<laughs> เงียบไปอีกเค
มึงไม่ต้อง
ตัดไม่ไหลจะเลยเริ่มคลิปเนี่ย
อ่าจบจบจบ
โอเค
แหก
มา
จบเลยจบเลยอ่านอย่าง
ไม่ไป
จบ
นั้นเลย
ครับแต่ยังไงก็อย่าลืมติดตามเพจของ Facebook ของผม
อย่าลืมมึงพูดมากี่ครั้งแล้ว
โอเคไปเริ่มคลิปไปสัตว์เริ่มคลิป เริ่มเนื้อหาคลิปกันเลยไปดู โอเคครับสวัสดีกันด้วยครับพวกผมคนเดินใน Pattun นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น
กด ready เลยกด ready กด ready อุปาก
เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาเล่น ปล้นธนาคาร2กันนะครับ
แพทสักให้ดูนะครับ
หรือ ชื่อเกมอีกชื่อหนึ่งว่าเงินเดือน2หรือไม่ก็ Payday 2กันนะครับ
บอกว่าวันจ่ายเพื่อน
ครับ
มันแปลว่าวันจ่ายไอ้สัตว์
วันจ่าย Payday วันจ่ายอ๋อวันจ่ายไม่ใช่เงินเดือนเหรอ
เงินออกก็ได้ง่ายๆเงินออก
เงินออกเนี่ยนะ
แล้วแต่มึงอ่ะแล้วแต่คนศรัทธาให้เขาจะเรียกอ่ะ
แล้วแต่มึง
โอเค
เอากด ready ดิแพทมึงพูด
วันนี้เราก็จะมาเล่น map Stealth ด่าน First World Bank กันนะครับ
มาจบ อ้อ
วันนี้เราก็จะมาเล่น First World Bank กัน มาทำอะไรเหรอ มา stealth ให้ตามที่ ผมเคยสัญญาไว้ครับ
เดี๋ยวกูปาระเบิดอัดแม่งเลย
เราจะทำตามสัญญา
เดี๋ยวแพทมึงไม่ได้ stealth กู stealth
มันจะแล้ว
เออใช่ วันนี้มาดูใหม่ stealth กันแล้วใครสงสัย
เพิ่มมันยากเกินไปนะแบบนี้กว้าง
ด่านนี้เป็นด่าน First World Bank นะ เป็นด่านที่ ถือบรรดาเลยว่าเป็นด่านที่ได้เงินเยอะในบรรดา stealth แล้วก็ยากที่สุดใช่ไหมครับ
มันยากที่สุด
เอาไงดีวะตก
ยากที่สุดคือบิ๊กแบง
ชื่อธนาคารก็ชื่อว่า First World Bank ธนาคารแห่งโลก
นี่อยู่นี่อยู่นี่
อันไหน
Villager เหรอ
เปล่าคนที่มีคีย์การ์ด
โอ้ยมันก็ Villager นั่นแหละไอ้เหี้ย
คีย์การ์ดไอสัตว์ banker ก็ได้
Manager จบ
banker
อ้าวชิบหายแม่งหลายคนด้วยเอาไงดีเดี๋ยว
ไว้ชาวบ้านเอง
ปิดหน้าต่าง ฮะ
จะให้กูจัดการคนเดียวไหม
เออเอาเลยเอาเลย
กูยิงทิ้งหมดอ่ะเดี๋ยวกูคนเดียวเดี๋ยวกูทำคนเดียว
เอาเลยเอาเลย โอเค ไป
เร็วเร็ว ยิงยิง
หนึ่งสอง
2
สองสอง
3เดี๋ยวมันต้อง
สาม
reload อีกไอ้เหี้ยปืนนี้ได้ข่าวว่า reload นี่
สี่ มวยไทยมวยไทย
เอา
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เย็ด
โอ้ย คนมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเห็นเหรอ
เห็นไอ้สัตว์
เอ้ามันเห็นได้ไงอ่ะ
เห็นได้ไงวะ
เอา
เอ้า
อ๋อ
ฮะ
มันมองทะลุนี้เหรอ
ฮะ
ไม่นี่ปิดแล้วนี่
อะไรนะ ปิดแล้วไม่เกี่ยวมันเห็นได้ยังไงดีวะ
เออ เอาไง
เอาใหม่เอาใหม่
ลีไอสัตว์
เฟลครับเฟลครับ
มวยไทย
ไอ้เกมปาระเบิด
มวยไทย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 บิดมวยไทย
ไอ้สัตว์ต้อง
ก็กูมวยไทยแล้วกูมวยไทยหรือเปล่าเอาใหม่เอาใหม่สัตว์
เดี๋ยวคั
เอออาจจะเป็นเพราะมึงตกใจอ่ะ
ด เมื่อกี้เกิดเทคนิคผิดพลาดอย่างนึงก็คือไอ้ตำรวจเฮียแม่งสายตาดีเกินแม่งแดกวีต้าเยอะเกิน
นี่นะ จะบอกนะมันเห็นศพ หรือเปล่า
ฮะ
เห็นศพใคร
เออเพราะว่ากูเห็นศพอันนึงมัน
หรือว่าศพตรงหน้าทางเข้าเปล่าทางเข้าไม่ได้เก็บนะ
ใช่
ถ้ามึงก็ลองคิดดูดิคนที่นอนตายอยู่ตรงนั้นใครใครก็มองเห็นไอ้เหี้ย
ไม่
เออว่ะกูอาจจะยิงศพลอยแล้วกูยิงลืมยิงเข้าไปลึกกว่า
หรือว่าถ้าเป็นคนโง่
ลืมยิงเข้าไปเลย
ถ้าเป็นกาดโง่ไงก็จะมองเป็นว่าคนคนนั้นกำลังหลับในขณะที่ทำงาน
โอ้ยเหี้ยธนาคารนะเว้ยไม่ใช่ อะไรนะ
โรงแรม
เออ โรงแรมม่านรูด
ฉันนั่งโซฟาอยู่ริมตลิ่ง
<laughs> ไอ้สัส โอเคยังไงก็ถ้าคลิป
อยู่นี่ อยู่นี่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 
อ๋อแล้วก็ยัง
ที่เดิมอ่ะ
เปล่า
ที่คุยหน้ากล้องเนี่ยคุยอยู่เนี้ย
นี่เนี่ย กำลังคุยหาอยู่สั่งพิซซ่า
หน้ามีกล้องอยู่แล้วเนี่ยมีกล้องอยู่
มีกล้อง
เดี๋ยวเช็ดเป็ดมึงมาอยู่อะไรตรงนี้เนี่ยไอ้เหี้ยที่อื่นมีตั้งเยอะแยะไอ้หัวโล้น
แฮกกล้องได้ไหมเนี่ย
เฮ้ย
อ๋อสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสั่งเงินธนาคารเพิ่มอีกใน First World Bank กันนะครับ
โอ้โหมึงทำ
อะไรนะเงินหุ้นต่ำงั้นเหรอแกกล้าดีไงเนี่ยแล้วแกไปทำอะไรอยู่อ๋อผมไปเล่นโปเกมอนโกอยู่ครับ
เงินหุ้นต่ำ
เนี่ยแถวนี้มีปิกาจูเพียบเลยครับ
อุ้ยเบรกไอสัตว์เกือบจะชนมันอยู่แล้วเกือบจะจูบมันด้วยซ้ำ
ไอ้สัส แถวนี้มีปิกาจูอยู่ตรงนี้นะครับกระแสโปเกมอนโกมาแรงครับได้
ทำอะไรวะหมายรวมร่างกับมันเลย
ไปมันจะ
ข่าวว่า
ทำอะไรมันจะรวมร่างเหรอ
ฟิวชั่น
อ้าวโอ้ยไอ้โกนน่ากลัวมากอยู่ตรงเนี้ย
<laughs> โอ้ย
เหมือนเป็นอติมาดูงานนะ
อ่าโอเคพักต่อโอเค
ต้องทำให้ไวฮะต้องทำให้ไวแป๊บนึงนึง
อ่าไม่ทราบว่าแถวนี้คนที่อยู่ข้างๆที่เขาเล่นโปเกมอนด้วยเปล่าครับท่าน ผมกำลังคุยโทรศัพท์เขาอยู่ ไม่ทราบว่าคุณมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
ทางตัน
ตายตายแล้วเอาแล้ว
เฮ้ย โอ้ย
เฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้ว
โอ้ยโอ้ย
กาเขาบอกว่าเอ๊ะได้ยินบอกว่าคนมาจับโปเกมอนโกกันมาจับปิกาจูกันเหรอ
เออไม่เป็นไรครับกาดครับปิกาจูมันอยู่ตรงที่สองคนนั้นเขายืนกันอยู่นะครับกาดผมกำลังคุยเรื่องงานเกี่ยวกับการจับยิม
โอ้ถ้าเกิดมันเข้ามากูตบมึงแน่แพท
เฮ้ยไหนอะเฮ้ยไหนได้มีปิกาจูกันเหรอไหนดูซิเช็คโทรศัพท์ เออไม่มี
เฮ้ยไอสัตว์เฮ้ย
เอา
เอา
โอ้ so many question mark
ก็ไม่สงสัยไม่ต้องสงสัยแล้วว่าทำไมผมพากโปเกมอนโกเพราะว่าช่วงนี้กระแสโปเกมอนโกมาแรง ใช่ไหมครับเฮ้ยเฮ้ย
เอาเฮ้ยเฮ้ย กินอร่อย
โอ้โห ช่วงนี้กระแส
เดี๋ยว
ข้างล่าง แอบไว้แอบไว้ไป
แท็กแท็กนี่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 
ถ่ายได้
กำลังไปแท็กกำลังไปแท็กกูกำลังไปเองมึงไม่ต้องมา
นี่แท็กแล้ว
อย่าเลี้ยวอย่าเลี้ยวอย่าเลี้ยวสัตว์ไปไป
กล้อง
เออ
ทำอะไรกูไม่ได้หรอก
เอิม
โอเค
เอิม
วันนี้มาเล่นวัน
เอิมไม่คามิ
แล้วก็ทิปของด่านนี้ในการ stealth นะครับก็คือ คุณไม่จำเป็นต้องเคลียร์ห้องกล้องก็ได้ครับ ใช่ไหมครับ
ถ้าจะพลาดได้ไอ้แบบเนี้ยพลาดไอ้ข้างนอกมันจะมีสองส่วนคือกล้องข้างในกับ ไอ้ส่วนข้างในกับส่วนข้างนอกไอ้ส่วนข้างนอกเนี่ยมันถ้าพลาดได้ก็พยายามพลาดแค่ครั้งเดียว
ครับ
ฆ่ากาดแค่ครั้งเดียว
ก็คือยิงการ์ดได้แค่ครั้งเดียว
เพราะข้างในกาดมันจะมีอยู่สามตัวนะต้องฆ่าหมด
สวัสดีครับ มาดูงานเหรอครับ
ครับผม
เฮ้ย อาติครับแถวนี้
มันกำลังเป็ด
ดูดิครับ
<laughs> อาติครับไม่ทราบว่าแถวนี้มีโปเกสต็อปแถวนี้เปล่าครับผมกำลังมาตามหาอยู่ครับเนี่ย
เหรอ
โอ้บอกเลยว่าไม่มีนะโอ้บอกเลย
ทำไมครับอาติไม่เล่นโปเกมอนเหรอครับโอ้โห
อาติก
อาติบอกเลยว่าเครื่องมันบอกว่ามันไม่รองรับอ่ะ
อ๋ออาติโอ้ทำไมเครื่องไก่อย่างเงี้ยอาติดูซิโปเกมอนโกออกถุงศพเนี่ย
พูดจาน่าเสียหนักพูดจาน่าเสียหนัก
เคแป๊บนึงเค
ปาอะไรทำไมสัตว์ที่
ฮะ
จำตรงนี้ได้ไหม
ทำไมวะ
so many question mark
โอ้ย
ตรงนี้เลยตรงนี้เลยมา
เอ้ยเฮียจะ
ดูกันนะ
เฮ้ย
so many question mark อีกไหม
กาสองตัวกาสองตัว
Key code. Can't use mine or I'm dead.
เนี่ยตรงเนี้ยผมจำได้หมายความวางถุงศพไว้ตรงนี้แล้วเล่นเราคือผมเผลอแบกถุงศพแล้วเผลอโยนไปตรงที่กล้องมันตรวจจับได้ครับ
ไอ้ควย เฮ้ยแน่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 
แน่แน่
แน่แน่ so many question mark อะ
มา
แน่แน่แน่ไอ้ตัด
ไอสัตว์
เฮ้ยเฮ้ยการ
อยาก ตายกัน
เปล่าเปล่าการอยู่ข้างบนอะไม่เป็นไรหรอก
โอเค แต่ว่ากูทางตันว่ะ
จะเจอไหมเนี่ยวันนี้
ไปยืนคุยกัน
นะเราไม่ต้องทำอะไรครับปล่อยให้ใหม่มันทำเมื่อไปมา
บักข่วยเอ้ย
เออ
แพทเมื่อไปมาร์คให้เฮียใหม่
กู แฮกกูแฮก
ได้
กูแฮกทะลุ
เดี๋ยวกูไป
กูแฮกทะลุห้องได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยการมา
อู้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 
ทำไมไม่ฉันมา
เช็ดเป็ด so many question mark
เช็ดเป็ดไอ้เหี้ยเช็ดเป็ดของจริงเนี่ย
คือตอนนั้นมันจำตอนนั้นมันขึ้นประมาณ สี่อันพร้อมกันอะ question mark อะจำได้เลย
อ๋อ เนี่ยนี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหม
มึงดูขอบแดงในแบบนี้ตอนเนี้ยเต็มเลย
ไหน ขอบแดงไงวะ
แม่งเมื่อกี้ข้างบนสองข้างล่างอีกสอง
แท็ก
โอเคกล้อง
เต็ม
ข้างบนนั้นน่ะมันเห็น
ก็บักหาไม่งเออ
ไม่อยากรู้จัก
ถ้าบอกออฟฟิศข้างนี้มึงลำบากแน่เว้ย
เฮ้ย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 
ทำไมคนฉันมาทำไมคนฉันมา
เฮ้ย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 
อย่าไอสัตว์ ไอสัตว์
มันมาแล้วมันมาแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอ๊ะได้ข่าวว่าแถวนี้มีปิกาจูอยู่ดิเอ๊ะหรือว่ากูตาฝาดไปเอง
มัน โทรศัพท์แพทมันไม่ได้หยิบโทรศัพท์
เอ๊ะ
เอ๊ะอันนี้หรือเปล่าไอเนี้ยข้างๆกาดเนี่ยใช่เปล่า
เออ เอ๊ะ
สุดท้ายเนี่ย
ไม่เป็นไร
อันนี้หรือเปล่าเนี่ยโปเกมอนเนี่ยดูดิ
เออไหนไหน รู้ครับรู้ โอเค ได้
ได้
นี่ไง ตรงที่กาดยืนอยู่
ไปดูข้างบน ไปดูข้างบนให้หน่อย
ข้างบนเดี๋ยวไปดูให้
มีไหม เดินนำไปหน่อย อย่าเดินชน
กล้องอยู่นะอันนึงกล้องอันนึงกล้องอันนึง
ไม่รู้กูเดินตามไอ้เฮียโกดไป
เฮ้ยกาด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 
กลัวกลับ
กาดมากาดมาอยู่ข้างหน้า
Coming from floor 2, heading to the gates. See you there.
มันหันหลังอยู่ เอาไหม
ข่วยเอ้ย แพทมึงมาเดินนำให้กูไอ้สองตัวนั้นมึงก็เดินไปเดินเล่นก่อนก็ได้ไป
เออเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนะแป๊บนะกาดมัน
ข้างบนกูไม่น่ากูไม่กล้าขึ้นข้างบนเลยว่ะแม่งกาดเต็มเลย
ทำไมวะ กาเต็มเลยเหรอ
กาดเดินอยู่ใกล้ๆกันเลยเนี่ย
โอเคกล้อง
ทำไมคนฉันบัก
นั่นนะ
นี่ เดี๋ยวกูดูให้
มันมาแล้วมันมาให้ตัวหนึ่ง ไปเราทำอาหารดีกว่าเดะมอสเลย
มวยไทย มวยไทย จะต่อยด้วยมวยไทย
ไม้สัตว์
เรามาทำครัวดีกว่าวันนี้
มวย
มาเติมกับข้าวรอให้มัน ใส่ยาเบื่อหนูเข้าไป
ไอ้สัตว์
ใช่ แต่ให้กาดจีนด้วย
สองคนนั้นมึงทำนี่อะไรเนี่ย
เป็นแผลด้วยมันมาแล้ว
มันมาอย่างไอ้วิลเลเจอร์เราอะ
มาแล้วมาแล้วชิบหายขึ้นมาตัวหนึ่งลงมาตัวหนึ่ง
ไอ้โก้ทำอาหารจีนไปส่วนกูจะหา
มึงดูดิเราโดนล้อมแล้วเพื่อนเอ้ย
โอ้โห
ดูดิโดนล้อมแล้วไม่นะ
<laughs> เฮ้ยระวังนะ การ
ไม่นะมันมา
ยุดคุณโดนล้อมแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยมันมาแล้วมันโอ้ยโอ้ยอะไรเขาเนี่ย
เฮ้ยข้างล่างข้างล่าง
อย่านะอย่านะ
เราโดนล้อมเพื่อนทำไงดี
ใจเย็น
ฮัลโหลต้องการช่วยเหลือ
มันออกไปแล้วมันออกไปแล้ว
เดินนำดิแพทเดินนำดิเดินนำ
เดี๋ยว เพิ่งนะ เฮ้ยข้างล่างข้างล่างไม่มีไม่มีไม่มี
ไปได้แล้วมั้งไปได้แล้วมั้ง
มีแต่กล้องตรงเนี้ย
ไปกล้องกล้อง
กล้องใหม่
สวัสดีจ้าน้องสาว
ตอนนั้นจ้าสาวๆเดี๋ยวกูต้องลงไอ้เหี้ย
ที่รักของฉัน
มา
เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
เฮ้ยไอ้กาดโง่
เปิดสิที่รักเร็วๆมายืนตรงนี้มายืนตรงนี้เราใส่หน้ากากเร็ว
เปิดสิอีตาแก่ ใส่หน้ากากไอเค
ใส่เหรอไม่อยากใส่
ใครอัพ ECM มาบ้างเนี่ย
กูอัพสองอันเลย
อัพเต็มเลยใช่ไหมอัพเอทอันนะอัพเอททุกอันใช่ไหม
เต็มเลย เอทหมดเลยเอ็ดหมดเลย
นึงดูก่อน
โอ้ยร่างกายอยากปะทะอยากปาระเบิด
เอาไงดี เดี๋ยวพวกมึงทำอะไรกัน
มึงจะทำอะไร <laughs> ไอ้สัส
เดี๋ยวโค้ดถามหน่อยหน้ามึงร้อนหรือหน้ามึงหนาวเนี่ยไอ้ควันออกมาเนี่ยฮะควันไอหนาวหรือไอร้อนเนี่ยฮะ
เออ เออ
เฮ้ยร่างกายกูอยากปะทะกูอยากปาระเบิด
มึงอย่าไอ้สัส
กู
อ่ะเฮ้ยเฮ้ยโค้ดเฮ้ยแพทแปะดิ ECM เราเข้าไปยิงทีละตัว
แปะปะ
เลือกคนละตัวเลยคนละตัวเลยเดี๋ยวกูไปยิงห้องกล้องเดี๋ยวกูไปยิงกล้องเดี๋ยวไปยิงกล้องมึงยิงคนละตัวเลย
โอเค เฮ้ยแล้ว
พวกมึงยิงคนละตัวเลยกูจะยิงกล้อง
โอเค กูมึงไปตอบคนนู้น กูตอบคนนี้กูตอบคนนี้
กูตอบคนนี้
เลือกคนละตัวนะคนละตัวนะ
กูเลิกแล้วกู
เฮ้ยทำไมมันไม่ขึ้นตอบบอยกูวะ
แต่เย็นมึงอัพ delay นี่ไงมึงอัพ delay ต่อวอลไง
อ๋อเหรอ โอเคพอแล้ว
Apologies. Was showing Barney Kozak dances.
ไม่ทราบว่าท่านครับมีอะไร บ้างครับธนาคารปลอดภัยดีครับไร้โจรครับ
Kick radio, we're fine.
มีก็แค่
อะไร
ราคายางปลอดภัยดีค่ะ
ลูกค้า 4 คนที่เข้ามาพื้นที่เองครับโอเคครับเคลียร์
อ่ะเดี๋ยวเราเก็บศพ
เก็บศพ
ไม่ต้องเก็บก็ได้
กูเก็บ
โอเค
มึงจะเอาไปด้วยหรือไง
อย่าเหมือนกูไอ
เอาไปหั่นไง
โอ้ตายมึงอย่าเหมือนไอ้แพทด้วย
เค
ไม่ทำหรอก
โอเค
เอาละ
กูอยากรู้มากเลยว่าไอ้พวกเป็นไอ้พวก โอเปอเรเตอร์มันตอบวอลภาษากูได้ไงวะ
อู้ดูเงินนั่นสิโอ้ทุกคนโอ้
เฮ้ยเฮ้ยแบ่งกูด้วยไอ้สัตว์แบ่งกูด้วย
ไม่ของกู
มันเข้ามา
money is mine
โอ้
ถ้าเกิดไม่แบ่งกูปาระเบิด
โอ้ย เอาออกไป
โอริโมเกะก็โอริโมเอเกะก็
กูจะเอา
ว่าแต่ทำไมมันไม่เอาเงินในตู้เซฟพวกนี้วะ หรือมันเปิดไม่ได้
มันเปิดไม่ได้มั้งไอ้เหี้ยไม่เอาไปหมดละกูเอาตรงส่วนเหลือก็ได้วะไอ้สัตว์กินของเหลือ
ไม่ได้
นี่สัตว์แดกของเหลือไอ้เหี้ย
ยาก็
มันก็ดีออกประหยัดประหยัดดี
ประหยัด
ประหยัด
ปาทองศพไปหน้ากล้องแล้วบอกว่าแชะถ่ายรูป
โอเค เซลฟี่
อยากที่พอให้สมที่เธอนั้นลง
เดี๋ยวเปิดท่อให้
ช้านะมึงกูเปิดเองไอ้สัตว์
กูเปิดไวกว่ามึง
พวกมึงแทนที่จะช่วยกันแบกถุงก่อนได้ชิบหาย
มาโยนมาโยนมา โยนมา
โอเค มึงอย่าเก็บแอบเก็บจิ๊กกระตังไปจากถุงนะ
เฮ้ยกูทำแน่สัตว์
ไอ้ควย
โอเค
กูปาระเบิดอัดเข้าไปได้ไหมเนี่ย
อย่าไอ้สัตว์
เย็ดเป็ด
ช่างแอร์ขี้เกียจซ่อมแอร์ไอ้เหี้ย
ตอนนั้นหลุดมือตอนนั้นหลุดมือใช่ไหมเค
ได้
จับให้รอบนั้น
ไม่ ร่างกายมันอยากปะทะเอาง่ายมันหลุดมือจริง
บอลเอ้ยถ้ามึงทำอย่างนั้นเว้ยอย่าลืมนะครับว่ากูเป็นหัว
กูรู้กูจะพยายามที่จะไม่กดปุ่มสามไม่ใกล้มือมากอ่ะ
อย่า โอเค
เนี่ยถ้าไอบอลทำอย่างนั้นนะกูทำงานอย่างนี้เว้ยขั้นตอนวิธีทำการรายการให้บอลหยุดทำงานนะกด ESC นะฮะกดแล้วกด Kick Player นะไอสัตว์นักเลงที่ชื่อว่า บัตร AMT slash กินบัตร
จุด
<laughs>
เน้นจุดด้วยแล้วออกไปจะออกไปยังไงวะ
So that's it?
อย่ากด ECM เล่น ล่ะ
You got what you came for? Come on, follow me.
อ๋อ อ๋อ
มึงทำอะไรกับต้นไม้เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยปุ่มสามมันใกล้มือกูไอสัตว์กูเสียวเสียว
อย่า <laughs> มึงก็อย่าเอานิ้วไปไว้ใกล้ปุ่ม3ดิ
มันกดกับ
จากนี้มึงออกเลยนะ
ไม่มันกดกับปุ่ม W ไงมันใกล้เฮ้ยเฮ้ย
มันใกล้ตรงไหนวะไอสัตว์
ตอนเดินออกตอนเดินออกระวังหน่อยนะตอนเดิน
เฮ้ยกาด
มึงจะยืนเรียมเป็นทำไมวะ
ออกระวังนะ
เป็นรถไฟเลยไอ้เหี้ยดูดิ แม่งยืนเรียงบนรถไฟใช่ไหม
เออเดี๋ยวอย่างกับบอยแบนด์
เอาเดิน เดินเดินเอาเองนะรอบกลับเนี่ย
เออ และไอ้เคมึงอย่าไปรบกวนอะไรกล้องเขาล่ะ มึงเดินได้สบายจังวะโกด
แหม
โอ้โห โอ้โห
โอ้ยสัตว์
โอ้โห
ไอ้เหี้ยไอ้ยิงยิงยิงเออ
เฮ้ยกด
รีบยิง
ตอบ
อุ้ย
ถ้าไม่เห็นรีบตอบ
เฮ้ยใหม่กล้อง
หนึ่งตัวกำลังขึ้นไป
ไอ้เหี้ย
ไม่ขึ้นแล้ว
ไอ้เหี้ยกูอยู่กับไอ้เหี้ยแพท
รีบเก็บศพรีบเก็บศพรีบเก็บศพพลาดได้หนึ่งตัวไม่เป็นไร
เฮ้ยมันกำลังขึ้นไปมันกำลังขึ้นอ้าวไม่ขึ้นละไม่มีใครแล้วนะใหม่
ไป รีบมาออกมา
กู
ระวังกล้องหน่อยเดินชิดซ้ายมา
เฮ้ย
มันจะร้องทำไมไอ้สัตว์กูตกใจ
เฮ้ยไอ้เหี้ยก็กูตกใจดิเหี้ย
วิ่ง มึงอย่าร้องดิแพทกูกำลังลุ้นกูกลัวปุ่มสาว
มึงกลัวกล้องก่อนเถอะไอ้เหี้ย
นี่มานี่มานี่มานี่ไอ้เหี้ยไม่มานี่
ไม่
ทำกล้องไปแล้วไอ้ที่หมาย
เฮ้ย
อู้อู้กะ
ใครออกวะ
เอ้าทำไมเห็นวะ อีห่า
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีประชุมงานอยู่แล้วครับสวัสดีสวัสดีสวัสดีไปแล้วไปแล้ว
ไป
ไปแล้ว
ไป
ไปแล้ว
ในที่สุดก็มา
ไปแล้ว
สวัสดี
stealth
ECM ECM ECM
ในที่สุดก็มา stealth
ไปแล้วไอ้สัตว์กูไปแล้วถอย
ไปแล้วถอยทุกคน
ในที่สุดก็ไม่ stealth ครับผมจังหวะนี้
ครับ
ไปสเตล
อีดอก
เบิร์ด
เฮ้ยเงินเศษเรือ
ไอ้คอยกดระเบิดเลยนะอย่างเร็วเลย
มึงกด <laughs> มึงนี่กดไวที่ผายเลย
กูอยากอิสระ
ในที่สุด ตอนแรกๆเราก็ stealth กันนะครับนี่คือตามที่ First World Bank ส่วนใหญ่จะ fail ไอ้ตรงที่การ์ดเดินมาอย่างเงี้ยแหละ
ตอนกลับ <coughs> ตอนกลับเนี่ยแล้วมันยาก
ไม่ก็ตอนที่กูเผลอกดปุ่ม3ขึ้นมานี่แหละ
อันไอเคนี่กรณีที่มันมีเคนะถ้ามันไม่มีเคคุณก็จะรอดไปแต่ถ้ามีไอเคหรือว่าคนที่ได้ใส่เหมือนไอเคเนี่ยคุณก็จะตายหาแน่นอน
ยากนะครับ
กรณีที่มีไอแพดนะฮะมันชอบเอาศพไปเล่นนะฮะไอ้นี่เนี่ย
ไอสัตว์อย่าพูดเรื่องนั้นเฮีย
เอาศพไปทำพิธีมีลายไม่รู้นะฮะจุดนี้
อ่า
เอาศพไปเอาไปเซลฟี่ไงเฮ้ยตำรวจผมมีศพมาโชว์ครับ
เอาโยนไม่ได้
แล้วทำไมกูโยนไม่ได้
ไอ้โก๊สมึงจะ
ไม่ได้แล้ว
อยาก
หลุดปะเนี่ย
ไม่หลุดไม่หลุดใจเย็นไม่หลุด
ทำไมกูโยนถุงไม่ได้วะ
ไป
อะไรเนี่ย
ไปเอ้ยอย่าเพิ่งออกไอ้เหี้ยกูขอ
มึงดูปืนอ๋อ
หวัด
เอาไว้จัดการบูลโดเซอร์
ดีเด็กแว้น เฮ้ยเราจะใช้รถไปทำไมเปลืองน้ำมันเปล่าปะใหม่วิ่งไป
มึงวิ่งไปคนเดียวแต่มึงวิ่งไปเลย
ไปคนเดียวเลยยึดเป็ด
โอเค
เย่
ลาสเกตโตเซมิกองไก
ยัง ไงก็นี่เป็นการ stealth กึ่ง stealth ที่เรียกว่า First World Bank ที่เรามา stealth กันในวันนี้ครับ ขอย้ำนะครับกึ่ง stealth นะครับกึ่ง stealth
กึ่ง กึ่งสเตลด้วย
เรามา stealth เหรอ
ฮะ
แฟนถาม
เรามา stealth เหรอ
และ
ใช่ stealth กึ่ง stealth ไง
กึ่งพ่อง
ตอนจบนี่มันไม่ stealth เลยที่หาย
ตอนจบนี่ <laughs>
เหี้ยอะไรก็
เพนกันป่าราบเพนกันป่าราบ
โอเคอีกที
เป็นกันปลาราก
โอ้มาเลือกการ์ด
50
มา
ขวาร้ายซ้ายดี
มาจั่วการ์ดกันเรามาเล่นยูกิกัน
โอ้ย ไปอัญเชิญเวทมนต์
ว้าว
โอ้
โอ้ยตัดได้เหมือน
โอ้สีอะไรเนี่ย
การ์ดนี่การ์ดมึงเหรอไอเคนี่การ์ด
เลสครับ
เป็นทองแดงเพื่อนเลย
มึงเหรอ โอ้ยเคแลกกันเถอะ
โอ้โห
ได้ปืน
โอ้ยไม่เอาของกูได้ของดีเยี่ยมเลยต้องการ
ได้แพนิค
โอ้ยเหี้ย
เอล50แล้วเอล50 แล้ว
ยังไงก็ ผมก็จุติแล้วครับใครที่อยากเล่น Payday ก็ชวนผม add ผมมาได้แต่ว่า
นี่มึงเดี๋ยวก่อน ตอนนี้เรามีเรียกว่าแก๊งเรามีหน้ากากของตัวเองนะครับหรือหน้ากากอย่างนี้ครับ นี่
นะฮะ
นั่นมันปลาทองนะครับ คือปลาทองนะฮะถ้าพบเห็นผู้ใดนะที่แต่งหน้ากากเป็นแก๊งนี้นะครับคุณถือว่าคุณโชคร้ายมาก
<laughs> ครับคุณโชคร้าย
แก๊งปลาทอง แก๊งห้องน้ำหญิงนี่อันนี้กูนี่ฆาตกรเลย
<laughs> ส่วนผมนี่คือประหลาดอยู่คนเดียวครับเจสันทองครับ
แล้วก็
ไอ้เฮีย
เปลี่ยนได้
ของผมก็ซีเรียสครับของผมก็ซีเรียสเกม
ไอ้เฮียนี่ถ้าคุณเจอแล้วก็คุณเตรียมตัวออกเซิร์ฟได้เลยครับ
ซี มึงซีเรียสใช่ไหมเค
เออ
ไม่เจอ
คือสังเกตได้หน้าครับคือหน้ากากมันอ่ะจะคล้ายๆลายคางคกนะฮะจุดนี้
ถ้า <laughs> แม่งเหมือนพยูนเกิด
มันเหมือนคางคกขึ้นอืดมากเลยตอนเนี้ยมันหน้ามันอ่ะ
แม่งเหมือนคังคกเกยตื้นนี่สัตว์ส่วนของใหม่นี่โจ๊กเกอร์ครับไอโกดี้บาร์แดลโจนของผมนี่เจสันครับ
จนคลาสสิกมากใช่
โอ้ยสัตว์ เอ้ย
ขับขี่ปลอดภัย
ขับขี่ปลอดภัย
อุ้ยเหี้ยฮาเลยนะ
หมวกกันน็อกไม่มาตรฐานนะดิ
ด็อกกี้ด็อกกี้
ถ้าเกิดโอ้โหสัตว์นี่สรุปนี่คือเรามา stealth หรือว่าเรามางานคอนเทนต์โชว์หน้ากากแคทวอล์กกันเนี่ย